ตะวันก็จะเกือบเกือบจะตรงกลางถนนตกดินเราก็จะเจอกับตะวันแบบนี้ละค่ะ ถ้าเราหันมามาทางทิศตะวันออกตอนเช้า เราก็จะเจอกับตะวันแบบนี้เหมือนกันตกดินเราก็จะเจอกับตะวันแบบนี้ละค่ะ ถ้าเราหันมามาทางทิศตะวันออกตอนเช้า เราก็จะเจอกับตะวันแบบนี้เหมือนกันสวนมะพร้าวค่ะสวนมะพร้าวนะคะเพื่อนๆค่ะ จะเป็นสวนมะพร้าวเพิ่งจะปลูกใหม่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะไม่อ้อมข้าวแล้วค่ะเพื่อนๆจะไม่ได้ตะวันจะไม่ได้หลบข้าวไปแล้วก็จะต้องมาตรงๆนะคะเพื่อนๆตรงกลาง นะคะวิวให้ดูด้วยนะคะเพื่อนๆวิวค่ะวิวข้างทางนะคะค่ะ อีกทางหนึ่งนะคะ จะไม่ตรงกับถนนค่ะ เคยบอกเพื่อนๆว่าถ้าตะวันไม่อ้อมข้าวค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณ ทางซ้ายมือค่ะเอ้ยทางขวามือค่ะเพื่อน นะคะเอียงไปทางขวามือ ก็ บนหลักก็ ถ่ายวิวตะวันมาให้เพื่อนๆดูนะคะแล้วก็บรรยายให้ฟังไปด้วยว่า ทำไมตะวัน ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อยอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอยู่บนรถค่ะ ค่ะไม่เห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ก็ อันก็จะเรียกว่าตะวันอ้อมข้าวค่ะ ทีนี้เนี่ยพอ ค่ะ ก็ อธิบาย ให้เพื่อนๆฟังนิดนึงค่ะว่า ตะวันอ้อมข้าวนะคะ ก็ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณ ตะวันก็จะเกือบเกือบจะตรงกลางถนน ตอนนี้ก็ไม่อ้อมแล้วนะคะตะวันก็ ตรงกับถนนพอดีเลยค่ะ ตอนนั้นเคยบอกเพื่อนๆว่า ท่านค่ะ มันจะตรงถนนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ พอช่วง ฤดูเก็บเกี่ยวข้าว วิวข้างทางเรากำลังจะออก ปากซอยไปค่ะปากซอยบ้านนะคะ จะพาน้องไปคลิปนี้ก็ เอาวิวมาให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวรีบไปก่อนค่ะเดี๋ยวไม่ทันสอบนะคะ สวนมะพร้าวค่ะสวนมะพร้าวนะคะเพื่อนๆค่ะ จะเป็นสวนมะพร้าวเพิ่งจะปลูกใหม่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะสวนมะพร้าวค่ะสวนมะพร้าวนะคะเพื่อนๆค่ะ จะเป็นสวนมะพร้าวเพิ่งจะปลูกใหม่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณนะคะ ทางซ้ายมือค่ะเอ้ยทางขวามือค่ะเพื่อนๆนะคะเอียงไปทางขวามือ ก็ โบราณค่ะ ก็ อธิบาย ให้เพื่อนๆฟังนิดนึงค่ะว่า ตะวันอ้อมข้าวนะคะ ก็กลางแต่ถ้าตะวันไม่อ้อมข้าวนะ ตะวันก็จะมาอยู่ตรงกลางเส้นถนนเส้นนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆตรงตรงกลางยังไม่ได้เก็บเกี่ยวก็คือข้าวออกรวงเนี่ยตั้งท้องออกรวง ตะวันก็จะเอียงเอียงไปทาง แปลเปลี่ยนไปเช่นนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็ อาจจะออกปากซอยแล้วค่ะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็น อีกทางหนึ่งนะคะ จะไม่ตรงกับถนนค่ะ เคยบอกเพื่อนๆว่าถ้าตะวันไม่อ้อมข้าว ตะวันก็จะเกือบเกือบจะตรงกลางถนนกลางแต่ถ้าตะวันไม่อ้อมข้าวนะ ตะวันก็จะมาอยู่ตรงกลางเส้นถนนเส้นนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆตรงตรงกลาง วิวข้างทางเรากำลังจะออก ปากซอยไปค่ะปากซอยบ้านนะคะ อาจะพาน้องไป ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อยอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอยู่บนรถค่ะ ค่ะไม่เห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ก็ ค่ะ ก็ อธิบาย ให้เพื่อนๆฟังนิดนึงค่ะว่า ตะวันอ้อมข้าวนะคะ ก็ ทางซ้ายมือค่ะเอ้ยทางขวามือค่ะเพื่อน นะคะเอียงไปทางขวามือ ก็ โบราณเพื่อน พอดีออกมาเจอตะวัน ตอนนั้นมาถ่ายตะวันอ้อมข้าวให้ดูนะคะเพื่อนๆตะวันก็จะอ้อมวันก็จะ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เนาะก็จะเอ็นเอียงไปตามฤดูกาลค่ะเพื่อนๆ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อยอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอยู่บนรถค่ะ ค่ะไม่เห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ก็ วิวให้ดูด้วยนะคะเพื่อนๆวิวค่ะวิวข้างทางนะคะค่ะก็ ถ่ายวิวตะวันมาให้เพื่อนๆดูนะคะแล้วก็บรรยายให้ฟังไปด้วยว่า อ่าทำไมตะวันเพื่อน พอดีออกมาเจอตะวัน ตอนนั้นมาถ่ายตะวันอ้อมข้าวให้ดูนะคะเพื่อนๆตะวันก็จะอ้อมไปไปด้วยค่ะว่าธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติก็ ตอนนี้ก็ไม่อ้อมแล้วนะคะตะวันก็ ตรงกับถนนพอดีเลยค่ะ ตอนนั้นเคยบอกเพื่อนๆว่า ก็ ถ่ายวิวตะวันมาให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็บรรยายให้ฟังไปด้วยว่า ทำไมตะวันวันก็จะตรงกับ ถนนพอดีเลยค่ะเพื่อน ในขณะนี้เราเดินทางหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ถึงหน้าหน้าร้อนเนาะฤดูร้อน ตะวันก็จะกลับมาอยู่เหมือนเดิมนะคะ ธรรมชาติของธรรมชาติของตะวันก็จะ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เนาะก็จะเอ็นเอียงไปตามฤดูกาลค่ะเพื่อนๆยังไม่ได้เก็บเกี่ยวก็คือข้าวออกรวงเนี่ยตั้งท้องออกรวงตะวันก็จะเอียงเอียงไปทาง เพื่อนๆพอดีออกมาเจอตะวัน ตอนนั้นมาถ่ายตะวันอ้อมข้าวให้ดูนะคะเพื่อนๆตะวันก็จะอ้อมไป วิวข้างทางเรากำลังจะออก ปากซอยไปค่ะปากซอยบ้านนะคะ จะพาน้องไปคลิปนี้ก็ เอาวิวมาให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวรีบไปก่อนค่ะเดี๋ยวไม่ทันสอบนะคะ ขอบคุณนะคะพอดีเลยค่ะเพื่อนๆนะคะก็ เข้าสู่ฤดูร้อนค่ะฤดูร้อนก็คือตะวันก็จะ วิวข้างทางเรากำลังจะออก ปากซอยไปค่ะปากซอยบ้านนะคะ จะพาน้องไปพอดีเลยค่ะเพื่อนๆนะคะก็ เข้าสู่ฤดูร้อนค่ะฤดูร้อนก็คือตะวันก็จะมันก็จะเรียกว่าตะวันอ้อมข้าวค่ะ ทีนี้น่ะพอเลยไหมคะ ค่ะอยู่ตรงกลางเลยนะคะค่ะ ก็ ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะค่ะ ก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังอันก็จะเรียกว่าตะวันอ้อมข้าวค่ะ ทีนี้น่ะพอถึงอ้อมข้าว แล้ว ทำไมตะวันต้องกลับมาตรงๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ทางแต่ถ้าตะวันไม่อ้อมข้าวนะตะวันก็จะมาอยู่ตรงกลางเส้นถนนเส้นนี้เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเพื่อนๆตรงตรงกลางเลยไหมคะ ค่ะอยู่ตรงกลางเลยนะคะค่ะ ก็ ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะค่ะ ก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังถึงหน้าหน้าร้อนเนาะฤดูร้อน ตะวันก็จะกลับมาอยู่เหมือนเดิมนะคะ ธรรมชาติของธรรมชาติของตะวัน ทางซ้ายมือค่ะเอ้ยทางขวามือค่ะเพื่อน นะคะเอียงไปทางขวามือ ก็ บนลานตกดินเราก็จะเจอกับตะวันแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเราหันมามาทางทิศตะวันออกตอนเช้า เราก็จะเจอกับตะวันแบบนี้เหมือนกัน ก็ ถ่ายวิวตะวันมาให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็บรรยายให้ฟังไปด้วยว่า ทำไมตะวันตกดินเราก็จะเจอกับตะวันแบบนี้ล่ะค่ะ ถ้าเราหันมามาทางทิศตะวันออกตอนเช้า เราก็จะเจอกับตะวันแบบนี้เหมือนกันตะวันก็จะตรงกับ ถนนพอดีเลยค่ะ ในขณะนี้เราเดินทางหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เราก็จะ ตะวัน ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อย อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอยู่บนรถค่ะ ค่ะ ไม่เห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ก็ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพอดีเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ เข้าสู่ฤดูร้อนค่ะ ฤดูร้อนก็คือตะวันก็จะมันตกดินเราก็จะเจอกับตะวันแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเราหันมามาทางทิศตะวันออกตอนเช้า เราก็จะเจอกับตะวันแบบนี้เหมือนกัน ตกดินเราก็จะเจอกับตะวันแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเรา